สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการเล่นใหม่ในเซิร์ฟ 71 นั่นเองนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 41 แล้วครับ ผมได้เปิดตัวในส่วนของน้องเล็กไปนะครับก็คือ 175 นั่นเองนะ 75% นะครับ แล้วก็พี่ใหญ่นะก็คือ SuperLucky นะครับ ซึ่งตกปลาไปอยู่เกาะที่ 10 แล้วนั่นเองนะครับ ส่วนพี่คนกลางนะก็ยังอยู่อย่างนี้นะครับ ก็คืออยู่ในV0 อยู่นะ ยังไม่เติมเงินอะไรเลยนะครับ ก็ยังคงเหมือนกับชิวๆเล่นชิวๆนะ โดยที่ไม่ต้องอะไรมากมายนะครับ แล้วก็นะในส่วนของวันนี้นะ ผมก็เก็บตกนะ จริงๆผมลงไปหมดแล้วนะ ผมก็จะเก็บตกนะบางส่วนนะ ก็อย่างเช่นนะ ในส่วนของนี่ฮะการทดลองนะที่ ต้องลงตัวไปนะครับ นี่ครับก็จะได้มาอีก 252 นะครับ แล้วก็ในส่วนเพชรนะครับ แล้วก็ได้หินเลื่อนขั้นนะ หินเหลืองนะครับ แล้วก็อื่นๆในที่อื่นๆมากมายนะครับ ที่ สามารถเอามาใช้นะ กับเราได้นะครับผม วันนี้เรามาลุ้นกันดีกว่าครับว่าอากาศของเราเนี่ยจะไปถึงเลเวล 600 หรือเปล่านะ เรามาดูกันเลยครับ ไปนะฮะ แต่ก่อนอื่นครับเรามาซื้อนะครับ ทันนี่กันก่อนครับ <coughs> เรามาซื้อในส่วนของนี่กันก่อนครับ ของนะฮะ นี่ครับก็คือจะมี ผมกดอะไรเบิ้ลนะครับ ก็จะมีหินเหลืองนะที่คุ้มๆนะและหินเหลืองโดยซื้อโดยการใช้ทองนะ ไม่ใช่เงินนะเงินในเกมนะในการซื้อนะครับ ทำไมมันสลับอะไรอ่ะ เมื่อกี้มันสลับกันเนาะก็เลยแบบ ออกก่อนนะครับ นี่ครับเราก็ได้ในหินเหลืองมาเยอะมากเลยนะครับเพื่อน เราก็เน้นในส่วนหินเหลืองนะครับ ในตอนนี้นะครับ แล้วก็เน้นในส่วนที่ใช้เงินนะ เงินในเกมซื้อครับ นี่ครับ อะไรที่ไม่ใช้เงินในเกมซื้อเราก็ผ่านไปได้เลยนะครับ นี่ข้ามไปเลยครับ โอ้ได้หินเหลืองเลื่อนขั้นนะครับ ผมน่าได้ประมาณสัก 5-6-7 พันละมั้งสำหรับไอ้หินเหลืองเนี่ยฮะ โอเคครับก็มาถึงด่าน <coughs> มาถึงด่าน573นะครับตอนนี้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะก็ลงไป เรียบร้อยนะครับ ด่านอื่นๆนะก็ลงไปเกือบครบหมดแล้วนะครับก็ เรียบร้อยนะทำ quest หมดแล้วนะครับ ก็ขอจบนะในส่วนของการเล่นวันที่ 41 ไปนะครับ <coughs> ผมก็ขอตัวไปพักก่อนนะครับก็เจอกันนะสำหรับ EP หน้าในวันที่ 42 นั่นเองครับ